สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบ่าวเป้แดนสตอนะครับผม กับช่องเช็คอินสตูดิโอ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมพระสมเด็จที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ3องค์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยครับ พระสมเด็จวัดระฆัง3องค์นี้ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์โย้นะครับ ก็เป็นของท่านนายกเทศมนตรีองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นของท่านกำนันองค์หนึ่งนะครับ และองค์สุดท้ายเป็นของผมนะครับ3องค์นี้ มีความต่างกันทางยุคและ มวลสารที่สร้าง นะครับ ก่อนที่จะไปชมกันเดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดูแต่ละองค์ก่อนว่าจะมี ความสวยงามต่างกันอย่างไร และมวลสารต่างกันอย่างไร องค์แรกก็จะเป็นทรงเจดีย์โย้ในช่วงยุคปลายนะครับ ก็จะเป็นในพิมพ์ของช่างสิบหมู่นะครับ ซึ่ง ในกลุ่มนี้ก็จะเป็น ผงมวลสารที่เป็นชนิดอินทรีย์วัตถุ เช่นข้าวสุก กล้วย มีการประสานเนื้อด้วยน้ำมันตังอิ๋ว แต่เราจะได้เห็นลักษณะทางความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่ง มีการยุบแยกเหี่ยวย่นเส้นซุ้มม้วน เป็นธรรมชาติ ที่แท้จริงในพระองค์นี้ได้อย่างชัดเจน ในพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์โย้ องค์นี้ซึ่งมีพุทธศิลป์ที่สวยงาม ท่าขัดสมาธิมองเห็นได้ชัด มีเส้นสังกติ กลุ่มแคลไซต์จับตัวเป็นผลึกตามรอยแยกรอยยุบ สำหรับผมชอบเม็ดมวลสารสีเขียว เป็นหยกที่แท้ ให้มองเห็น เป็นความที่สบายตาสบายอารมณ์ของผู้ครอบครองเป็นยิ่งนัก และหาได้ยากที่จะมีเห็นพระสมเด็จที่มีความสมบูรณ์แบบเช่นองค์นี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังสังขยา ซึ่ง มีรอยยุบมีแคลไซต์ให้เราเห็นบางจุด และที่สำคัญมีเม็ดมวลสารที่ลักษณะที่คล้ายโยนก้อนอิฐลงในโคลน ซึ่งเป็นภาพที่งดงามไม่ยิ่งนัก และเช่นเดิมก็ยังมีเม็ดเขียวให้เราเห็นนะครับ เม็ดเขียวที่ผมพูดถึงคือเม็ดหยกเจไดพม่าแท้ที่มีคนจีนในยุคนั้นนำมาถวายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต ซึ่งคนจีนมีความเชื่อว่าหยกพม่าคือหินแห่งสวงสวรรค์ ซึ่งผมเองก็มีหยกอยู่ในการครอบครองและสะสม และมีธุรกิจทำหยกที่แม่สอดได้ตรวจสอบแล้วว่าหยกนี้เป็นหยกแท้ จริง องค์ที่สองเป็นองค์ของท่านกำนัน ซึ่งพระในโซนนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในยุคปลาย แม่พิมพ์องค์นี้จะเป็นของหลวงวิจารณ์เจรนัย ซึ่งดูเส้นซุ้มและรูปทรงพระ ก็พอจะประเมินและคาดเดาได้จากบันทึกข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เราสืบค้น พระสมเด็จองค์นี้ เนื้อจะอยู่ในกลุ่มของผงข้าวสุกและธัญญาหาร ตลอดไปจนมหาว่านทั้ง108ทำไมผมต้องใช้คำว่ามหาว่านทั้ง108ซึ่งทำไมผมต้องมั่นใจว่ามีว่าน เพราะไข่ที่เป็นสีขาวเหลืองที่คล้ายกับไข่ที่ขึ้นในพระหลวงปู่ทวด ยังพอจะทำให้เราได้วิเคราะห์เห็นพ้องว่านี่คือคราบไข่ของน้ำว่าน และหากผมเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะผมถนัดเรียกแบบนี้ ถ้าจะบอกว่าพระองค์นี้เก๊ท่านที่พูดก็ต้องไปหาทฤษฎีและความเป็นไปได้มาหักล้างกับคำพูดของตัวเองนะครับ ส่วนด้านหลังของพระสมเด็จองค์นี้ ก็ยังมีคราบไข่น้ำว่านให้เราได้เห็น เป็นหลังสังกยาหลังที่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งยวดเหมาะกับการที่จะบูชานะครับ ผมเองรู้สึกตังหิดใจและอิจฉานิดๆนะครับ ที่จะได้พระครอบครองพระสมเด็จที่มีความงดงามทางด้านพุทธศิลป์และมวลสารที่สำคัญ เช่นนี้ ถ้าจัดเป็นคะแนนก็คงให้เต็ม10เช่นกันอีกหนึ่งองค์ ส่วนองค์ถัดมาเดี๋ยวเราจะได้ชมกันเป็นองค์ของผมเองนะครับ ในส่วนองค์ของผมนี้ก็จะเป็นพิมพ์เจดีโยแต่อยู่ในยุคกลาง ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาช่วยประสานทำให้เนื้อดูแห้งแต่เต็มไปด้วยความแกร่งที่สบายตาเป็นอย่างมาก พิมพ์นี้ก็เป็นในกลุ่มของช่างสิบหมู่ ซึ่งเป็นพิมพ์เจดีโอที่งดงาม ถ้าเราใช้กล้อง 3000x ส่องขยายดูความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็จะได้เห็นว่ามีแคลไซต์ขึ้นตามรอยแยกแตกขององค์พระ ซึ่งวรรณะพระในกลุ่มนี้ก็จะเป็นสีขาว ส่วนมวลสารก็ยังเป็นปูนเปลือกหอยและมวลสารหลักของวัดระฆัง แต่ต่างจากองค์ที่1และองค์ที่2 ความงดงามด้านพุทธศิลป์และความสิริมงคลไม่แพ้กันกับองค์ที่1ที่2 ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งเป็นภาพที่งดงาม เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดูความเปลี่ยนแปลงในกายภาพยุบแยกเหี่ยวย่อมเส้นซุ้มม้วนในพระสมเด็จองค์นี้ มีพร้อมให้เราศึกษาเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนัก ส่วนด้านหลังของพระสมเด็จองค์นี้ก็เป็นหลังเรียบสังกยาเหมือนกัน เพื่อนๆคิดว่า ควรจะให้คะแนนองค์ไหนที่สวยและโดนใจเพื่อนๆที่สุด คอมเมนต์เข้ามากันได้ เพื่อนอย่าลืมนะครับว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ ทันสมัย เทคโนโลยีก็ล้ำสมัย เพราะฉะนั้นกระบวนการการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถเชื่อถือได้ในสถาบันต่างๆ หลายๆ สถาบันทำให้เราสามารถที่จะสร้างความมั่นใจถึงวัตถุโบราณ หรือ วัตถุมงคลที่เรานับถือว่าแท้ถึงยุคหรือเปล่า สำหรับพระสมเด็จ 3 องค์ 3 พิมพ์ 3 ยุคต่างกัน 3 รุ่นที่เอามาให้ชมนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร และให้คะแนนองค์ไหนที่ถูกใจเพื่อนๆที่สุด คอมเมนต์กันเข้ามาได้ และช่วยคอมเมนต์กันด้วยความสร้างสรรค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ได้ศึกษาร่วมกัน ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ